เขาจะสนใจอะไรหนูวะพี่ งานคู่ด้วย
โอ้
พูดไปก่อนพูดไปก่อน สะอึกละ
อ่ะรอเขาตลอดอีกแล้ว
เลิกลักแล้วพี่พี
พีเราดูเลิกแล้ว
เป็นลม
อยู่ดีก็เป็นลมเหรอ
อ่ะ
แสดงว่าปีหน้าคือได้เห็นแน่นอนในสิ่งที่คนอยากเห็นแล้วกัน
จำไม่ได้แล้วพี่
จำไม่ได้แล้วใคร
เขาปวดหัวแล้วเหรอ
เมื่อกี้มีคนเข้าสิง
อ๋อ แหม่
พี่ก็จะสวดมนต์ก่อนเข้านอนทุกวัน
บทไหน
ดื่มน้ำเยอะๆพี่รู้สึกว่าพี่กลมกลืนกับธรรมชาติมาก
โอ้ โชว์ MUT ที่แบบโอ้โหคนกรี๊ดกราด
ครับ
หลายคนคิดว่าเป็นสี่คนสุดท้าย
เป็นสิ่งคนสุดท้าย
สี่คนสุดท้าย แล้วพอเขาเห็นรูปที่เราแอบถ่ายเขา react ยังไงบ้างคะ
เขาก็ไม่เป็นไงเขาก็ยิ้มยิ้มอะไรอย่างเงี้ยครับก็
เออทั้งนั้นก็เอาอ้าปากอย่างเงี้ยเลย
ใช่ก็ถามเขาแล้วว่าลงได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่า
เออ
ลบสิวให้เขานิดหน่อย
อ๋อ
เขาไม่หาจังหวะที่จะแกล้งเราต่อเหรอครับพี่พีเขาไม่
นะครับ
จริงเรากลัวโดนเอาคืนไหม
หาจังหวะที่จะแกล้งเราเอาคืนเหรอ
เขาจะสนใจอะไรหนูวะพี
โอ่้
เออ
ก็เขาบอกมีอะไรก็ให้บอกเขาได้เลยเขาอยากเขารับฟังพร้อมรับฟัง
ทำไมอ่ะเออ
ได้ได้ครับก็จริงๆบิวกินก็เขาก็น่ารักแหละเขาก็ไม่ค่อยแกล้งอะไรพี่มากอะไรอย่างเงี้ย
เขาไม่กล้าแกล้งเราไง
ก็ดีแล้ว
เพราะเดี๋ยวเขาแกล้งเราเราจะเอาคืนเขาหลายเท่า
เออ
เราวีนเลย
หรือเปล่า
เราเลย
เราวีนเลย
เราวีนเลยครับ
เออ
แบบเหมือนแบบการอยู่ด้วยกันนี่ก็คือการเป็นแบบเป็นตัวของตัวเองเนาะ
เรื่องนึง
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยเออเป็นธรรมชาติ
หมายถึงกับบิวกินเหรอครับ
ใช่
ก็จริงๆรู้จักกันมานานครับผมอยู่ด้วยกันตลอดบ่อยๆอยู่แล้วอะไรเงี้ยเดือนหนึ่งเราก็เจอกันโอ้โหก็อาทิตย์ละ3-4 วันอะไรอย่างงี้อยู่แล้วครับผมก็ ไม่มีอะไรจะต้องแบบปิดบังอะไรเขาอยู่แล้ว
แสดงว่าไม่มีเบื่อขี้หน้าเลยใช่ไหมเจอกันทุกวันอย่างเงี้ย
โอ้โห
มีไหม
ไม่เบื่อไม่เบื่อครับก็เบื่อบ้างอะไรเงี้ยเวลาเขาบ่นอะไรเงี้ยเวลาเขา
เนาะ
เบื่อตอนบนอ๋อ
บ่นเวลาเขาบ่นเวลาเขาบ่นเวลาเขาแบบเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็เบื่อ
เออ
เขา
ไม่แต่
นิดหน่อย
บ่นเราบ่อยเหรอเ
หลายคน
อะไรครับ
เขาบ่นเราบ่อยเหรอ
ขาบ่นเราบ่อยเหรอ
ก็มีบ่นเราบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
เขาบ่นเธอเรื่องอะไร
เขาบ่นเรื่องอะไรอ่ะ
แบบ เรื่องจุกจุกจิกจิกอะไรอย่างเงี้ยพี่ทำไมเธอไม่อย่างงู้นทำไมเธอไม่อย่างงี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ะไม่งั้นด้วยความที่เราสนิทกันมากเราพอเขาบ่นมาอย่างเงี้ยเรามีการตั้งรับหรือว่ารู้มุมแล้วว่าถ้าบ่นมาอย่างงี้เราต้องทำยังไง
เออสู้ สู้กลับยังไง
เราก็เงียบอะไรอย่างเงี้ยหลังๆเราก็แบบเราก็ไม่เถียงกลับแล้วเพราะเรารู้ว่าแบบ
เนาะ
เถียงไปเขาก็บ่นอยู่ดี
แสดงว่าการเงียบคือทางออกที่ดีที่สุดสำหรับเขา
ทางออกที่ดีที่สุดครับ
อ่ะแล้วพอยังไงพอเราเงียบแล้วเขา
เขาก็จะเงียบละเขาก็จะรู้สึกแล้วว่าแบบเอ้ย
เล่นไม่ได้ละ
เราโกรธอะไรเขาหรือเปล่าเราเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่ะพี่ขออนุญาตถามอีกเรื่องหนึ่ง
อ่ะเรื่อง
ได้เลยครับ
ค่ะโปรเจกต์ดีตอนนี้เดินหน้าไปต่อแล้วค่ะ
โปรเจกต์ดีครับ ครับผม
เขา
ล่าสุดมีการ
ที่พี่เขาประกาศทีมนักแสดงชุดใหม่ออกมาแล้ว
อ่า
ครับก็รับรู้พร้อมๆกับพี่ๆทุกคนเลยครับผมอาจจะรู้ก่อนหน้าแค่วันเดียวครับเพราะว่าทาง
อืม
GDH ก็ได้มีการส่งข้อความที่จะโพสต์มาให้ทางทีมดูครับผมว่าเราโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยมีอะไรติดหรือเปล่าเราก็บอกว่าอ๋อโอเคครับรับทราบไม่เป็นไร
แสดงว่าพีพีก็ recheck เขาก็
นี่
มีการ recheck มาทางพีพีด้วยใช่ไหม ว่าเราโอเค
Recheck หมายถึง ว่า
เราโอเคไหม
ใช่ครับผมทางบริษัท GDH ก็ได้มีทาง recheck ว่าแบบโอเคนะประกาศสิ่งนี้เราโอเคหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ่ะแล้วพอประกาศเป็นไงบ้าง
พอเห็นรายชื่อนักแสดงที่มา
พอเห็นรายชื่อนักแสดง
ครับผมก็รู้สึกว่า ทุกคนคงอยากให้ผลงานตรงนี้ออกมาได้อย่างดีที่สุดแหละครับผมก็พี่ว่าพี่ก็เข้าใจทุกๆฝ่ายนะครับ แล้วก็ขอให้โปรเจกต์นี้ก็เป็นโปรเจกต์ที่ดีสำหรับทุกๆคนแล้วกันครับ
อ่า
ส่วนตัวพี่เองจะมีโอกาสอีกไหมสำหรับการ
เออเพราะ
ใช่
ผลงานภาพยนตร์ที่อยาก
อย่างหลายคนก็ถามว่า
ยัง
หลายคนอยากเห็นผลงานนี้ของพีพีอะไรอย่างเงี้ย
น้องพีเมื่อไหร่จะใจอ่อนเล่นละครหรือว่าเล่นหนังสักทีเพราะว่ามีแต่ผล่งานที่
ใช
ผู้จัดการไม่ให้พี่รับไง
เอ้า
ว้ายพี่พียังไงคะ
อ้าว
โอ้
คนนี้คนนี้ด้วย
คนไหนคนไหนมาสัก
เอ้าพี่หวาน
คนนี้ด้วย
คนค่ะ โยนกันไปโยนกันมา
พี่หวานไม่ให้รับ
เหรอ
เอาไม่ไหวแล้วนะเออ
พี่หวานห่วงมาก
ยังไงอ่ะ
ทำไมอ่ะเขาตรวจละเอียดเหรอบทอะไรเงี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่หรอกครับ จริง ๆ ก็มีติดต่อมาครับผม แล้วก็ พี่ว่ามันเป็นเรื่องของจังหวะเวลามากกว่าครับ ที่ว่าถ้าเราสมมุติเรามีเวลาจริงๆ เพราะว่าพี่รู้สึกว่าถ้าอยากจะลงไปทำสิ่งนี้อะไรเงี้ยพี่ก็อยากจะทำมันออกมาให้เต็มที่ด้วยดีที่สุดด้วยอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็ถามว่ามีติดต่อมาไหมตอนนี้ก็มีนะครับ แล้วก็รอสรุปกันให้มันเรียบร้อยดีกว่าครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะประกาศผ่านทาง
ค่ะ
Official ของทางโซเชียลมีเดียครับ
งั้นแสดงว่าก็มีโอกาสอยู่ที่ว่าพี่จะรับงานแสดง
ใช่ครับผม
ว้าวรอ
อ่า
ก็อาจจะปีหน้าอะไรอย่างเงี้ย
ดูนะ
อ่า
พูดแล้วนะ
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 อะไรนะ
พูดแล้วนะ
พูดแล้วนะปีหน้า
งานคู่ด้วย
โอ้ย
พูดด้วยพูดใคร
พูดไปก่อนพูดไปก่อน
พูดใครก่อน
งานคู่มีอยู่แล้วตลอด
ใครใคร
ไม่พูดไปก่อนไม่เท่าไหร่แต่คนรอบข้างสะดุ้งหมดนะ
คนรอบข้างสะดุ้งหมดแล้วนะ อ่ะ
ก็ถ้าได้แบบ
เอาทำไม
ทำงานเขาตลอดอยู่แล้ว
อ่า
สะอึกละ
เอาดอกเขาตลอดอยู่แล้ว
เลิกลักแล้วพี่พี
พี่เราดูเลิกแล้ว
เป็นลม
อ้าวอยู่ดีก็ไม่ลมเหรอ
อ่ะ
แสดงว่าปีหน้าคือได้เห็นแน่นอนในสิ่งที่คนอยากเห็นแล้วกัน
จำไม่ได้แล้วพี่
จำไม่ได้แล้วพูดอะไร
เอาปวดหัวแล้วเหรอ
เมื่อกี้มีคนเข้าสิง
อ๋อ
เออ
แหม
อ่านอกจากการแสดงแล้วเนาะเอาพูดถึงงานแฟนมีตนิดนึงที่บอก
รัก
ครับ
จะต้องแบบมาราธอนและหลายประเทศเลยนิดนึงค่ะ
ครับผม ก็จะพรุ่งนี้แล้วครับ
อ่า
พรุ่งนี้อุ้ย
ใช่ทำไมอ่ะ
วัน
อืม
มันไวเหรอ
รับทราบอีกแล้วเหรอ
งานวันที่4วันที่6วันที่8วันที่10ครับผมก็จะมีที่โตเกียวโอซาก้าโซลแล้วก็ มะนิลาครับ
โอ้เยอะมาก ฟิต
ก็จะ ตะลุยทัวร์กันเนี่ยแหละครับผม
แต่ ร่างกายต้องดูแลวิตามิน
ต้องโดบ
นะครับ
ต้องโดบสุดๆเลยไหม
ขนาดไหน
พี่ก็จะสวดมนต์ก่อนเข้านอนทุกวัน
เออ บทไหน
ดื่มน้ำเยอะๆดื่มน้ำเยอะๆ
โอ้ น้ำอะไรน้ำอะไร
น้ำอะไรคะ
น้ำแร่เพอร่า
เออเก่งมาก
พี่รู้สึกว่าพี่กลมกลืนกับธรรมชาติมาก
ชอบจังเลยเอาสุดท้าย
โอเคนะ เอาใจ
โชว์ MUT ที่แบบโอ้โหคนกรี๊ดกราด
ครับ
หลายคนคิดว่าเป็นสี่คนสุดท้าย
เป็นสิ่งสุดท้าย
สี่คนสุดท้าย
ใช่
กลมกลืนมาก
เออ
ขอบคุณนะครับขอบคุณแฟนๆนางงามทุกคนแล้วกันนะครับผมที่แบบ ไม่ด่าพี่เยอะอะไรอย่างเงี้ย
เอา
แสดงว่าเรามีความ
ก็ให้ความเอ็นดูกับเร
แสดงว่า
เรามีความกลัวเห
า
เราแอบกลัวเหมือน
รอ
มีความ
อะไรนะครับ
กันตอนแรก
กังวล
ก็กังวลนิดนึงครับผมเพราะว่าเวทีนี้ก็แบบเป็นแบบเหมือนมีพี่ทุกคนสวยกันมากเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กลัวนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็แต่ว่าเราก็พยายามจะเตรียมตัวให้ดีที่สุดสำหรับงานวันนี้ครับ
แต่พอเราไปยืนเราก็ไม่จมนะ
ไม่จมนะ
จะไม่จริงเปล่า
เอ้ย
เออหลายคนบอกว่าเราไม่จมรู้สึกไง
ก็ ดีใจครับดีใจที่
เขาบอกช็อตนี้เดินมาสี่คนแล้วคนมง
เออนะ
ก็ดีใจครับดีใจที่แฟนๆทุกคนแบบแฟนๆนางงามทุกคนเอ็นดูพีอะไรอย่างเงี้ยครับ
เพราะหลายคนก็โฟกัสที่ราคาชุดของเราเหมือนกัน
โอ้ชุดเราก็ฟาดอยู่น
ใช่ชุดเราฉ่ำ
เรือนแส
ะ
มาก
น
จำไม่ได้อีกแล้ว
เอา
เออ
ก็ชุดนี้ก็จริงๆตั้งใจหากันมากับทีมพี่ๆสไตลิสต์เนี่ยแหละครับผมก็ให้พี่สไตลิสต์บินไปที่ฮ่องกงมาก็ไปเอาชุดนี้มาครับ
ค่ะ อ๋อโหทุ่มเทนะ
แล้วก็ที่จริงอะชุดตัดตั้งแต่แบบคืนนั้นเลยคือเหมือนชุดมันมาเป็นเดรสใช่ไหมครับก็เราก็เลยทำการแบบตัดเฉียงนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยก็แก้กันก่อนหน้างานเลยประมาณแบบครึ่งวันอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เฮ้ย
แฟนๆบอกว่าแอบแซ่บเหมือนจีซูอยู่นะคะ
แอบแซบ
เหมือนจีซูเห
เออ
จีโซ
รอครับ จีซูใส่ด้วยเหรอครับ
คล้าย
คล้ายๆคล้ายๆกัน
อ๋อ
ไอ
โอเคครับ
โอเคนะ